น้ำต้นนะครับ เออมาพี่
สวัสดีครับผม นิชานุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดครับ
เป็นไงมาสอบเกินไปเท่าไหร่เนี่ย
เกินสองปอนด์
สองปอนด์นะเออน้ำหนักนี้เราต้องคุมมากี่โลเนี่ยก่อนหน้านี้
ครับผม สามกิโล
สามกิโลนะก็สบายสบายๆ
ครับ ครับสบาย
มาลดอีกสักโลหนึ่ง
ครับผม
ไหวไหม
ไหวครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับ
นี่สี่มุมเมืองครับ
เอ่อครูปั๊มผู้ซ้อมตอนนี้มีใครบ้าง
อืมคิวทองก็เป็นเพื่อนในค่ายครับอ่า
อืม เก็บตัวมากี่วันเนี่ยไฟต์นี้
เกือบเกือบเดือนได้ครับ
เกือบเดือนได้ ล่าสุดเราชกที่ไหนมาครับ
ที่รังสิตครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะใครมาจำได้ไหม
ชนะเออจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
อ๋อจำได้ครับร้อยสามสองไปต่อยครับ
เออ ปล่อยต่อย
นะเด็ดเดี่ยวครับ
เออวัน วันนี้คุมมากี่โล
สามกิโลครับ
เออ ก็ถือว่าได้บีบมาหน่อยเจอใครครับ
เดี๋ยวขวัญนิรันดร์ดับรัน
ขวัญนิรันดร์นะ เขาได้หนานะ
ครับผม
ได้ดูเทปเข้ามาไหม เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูมา ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีเลย คิดว่าวันนี้ใหญ่เอาอยู่นะ
เนี่ยครับผม
โอเค เราเคยโดนเตะขาน็อกไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เฮ้ย ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยครับ
ดูทรงแล้ววันนี้ไม่กลัวแข้งแน่ๆ
ไม่กลัวนะ
อ่า อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดแล้วครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสองครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยลาย
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบไปได้ครับ
อ่า ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากแฟนมวยชาวสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับอ่าน้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับผมขวัญนิรันดร์ดาบันสารคามครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่แปดครับ
อ่ามาสอบเกินไป
สามปอนด์ครับ
สามปอนด์นะร้อยสามเอ็ดนะ เราซ้อมที่ไหนครับ
อยู่ดับรันสารคามครับ
ตอนนี้คู่บ้างคู่ซ้อมมีใครบ้างอะ
ก็มีพี่ๆในค่ายครับ พวกเพชรพวกพี่นิรันดร์พวกเพชรนิรันดร์ครับ
ครับ ครับผมวันนี้เจอใครครับ
เจอนิเชาครับ
เจอกันนิเชานะ เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาหรือยัง
ก็ดูครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีแข้งครับ
อ่า มีแข้งนะเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆนะ ล่าสุดเราชกที่ไหนครับ
ชกรังสิตครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะใครมาจำได้ไหม
อินซีขาวครับ
ยินซีขาวนะ เออ วันนี้เจอทรงแข้งเราจะติดตัวเลยไหมหรือว่าดูก่อน
ก็น่าจะเดินติดตัวครับ
น่าจะเดินติดตัวนะ ไฟต์นี้ซ้อมรวมๆกี่วันอยู่ทั้งหมดเลย
ยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวันนะเต็มที่นะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
คนโคราชครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยหกสิบสองครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวย
มวยครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบเก้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยได้ครับ
อ่า ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ครับ เย็นนี้ก็พร้อมรับชัยชนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ